ทิวทัศน์ที่เห็นนี้คืออยู่ทางด้านลาวนะคะ เราข้ามมาจากสะพานมิตรภาพไทยลาว จากนครพนม ตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าไปยังถ้ำนางแอ่น พอข้ามฝั่งมาทางลาวเนี่ยภูเขาสวยๆอยู่ชิดกับเราเลย ด้านหลังของภูเขาที่เรามองไม่เห็นคือแม่น้ำโขงค่ะ ข้ามมาปุ๊บธรรมชาติเขียวชอุ่ม น้ำเยอะดูสดชื่นไปเลยแค่ข้ามสะพานเท่านั้นเอง ภูมิประเทศเปลี่ยนไปเลย ใช้เวลาขับรถจากบ้านเพื่อนมาถึงที่นี่ก็ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะคะ รถไม่ติดแต่ว่าเขามีจำกัดความเร็วไม่ให้วิ่งเร็วเกินไป แล้วก็ตรงด่านที่ข้ามมาก็จะเสียเวลาทำเอกสารเล็กน้อย ทางฝั่งนี้นานๆจะเห็นบ้านคนร้านค้าสักทีหนึ่ง บ้านคนเนี่ยบางคนก็แบบไม่รวย บางบ้านก็แบบรวยมากๆ มีความแตกต่างกันเยอะจริงๆ ถนนหนทางก็มีบ่อบ้างเป็นเล็กน้อยนะคะ แต่ว่ามีฝนลงใช่ไหม ฝุ่นก็เลยไม่เยอะ มันชุ่มฉ่ำไปหมด รถแบบนี้เขาเรียกว่า สกายแล็บ ค่ะ เอาไว้รับนักท่องเที่ยวมาเที่ยว โชคดีที่เรามาเป็นหมู่คณะ เราก็เลยเช่ารถตู้ข้ามฝั่งมา เสียง background ที่ได้ยินข้างหลังเป็นเสียงน้ำตกนะคะ ช่วงนี้ถ้ำนางแอ่น แล้วก็น้ำตกนางแอ่น น้ำเยอะมากๆ เพราะว่าฝนเพิ่งตก ในแผ่นป้ายจะบอกว่ามีการพายเรือคายักจากจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่งของน้ำตกค่ะ แต่เราไม่ได้พายนะรอบนี้ เพราะว่าน้ำมันเยอะเดี๋ยวมันอันตราย มีสะพานไม้ให้เดินด้วย คาเฟ่ชานมไข่มุกก็บุกมาถึงลาวนะคะ อันนี้เป็นร้านถ้ำนางแอ่นชานม เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศรอบๆ
เอ๊ะตอนนี้อยู่ที่ไหน
ตอนนี้อยู่ที่ลาวแล้วนะคะ เดี๋ยวพามาเที่ยวน้ำตกกับถ้ำมาเลยตามมา เรามาที่ป้ายถ้ำก่อน อ่านว่าถ้ำนางแอ่น แต่ว่าถ้ำนางแอ่นค่ะ อยู่แขวง
คำม่วน เราซื้อตั๋วเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะเข้าถ้ำนะคะ เรามีมัคคุเทศก์น้อยนำทาง แล้วก็เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับถ้ำบ้างเล็กน้อย แต่ส่วนมากก็จะเป็นการเดินเล่นแล้วก็ชมวิวความสวยงามแสงสีในถ้ำ
ช่วงนี้ฝนตกนะเอ๋ไว้ช่วงนี้ฝนตกนะคะ ที่นี่เลยมีน้ำตกสาบอกว่าน้ำตกแท้ น้ำตกแท้ เดินน้ำตกใกล้ๆค่ะ
ภายในถ้ำเดินไม่ยากนะคะ เขาก็มีบันไดมีหินอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่ลื่นด้วย พื้นก็ฝืดๆดีถึงแม้ว่าจะมีน้ำเปียกนะ แต่แนะนำให้ใส่รองเท้าผ้าใบไป กลุ่มเล็กๆของเรากายพร้อมใจพร้อมสู้ ลุย
เขามาเป็นคู่เขาจูงกันน่ะ
อลังการมากเลยอ่ะ
ขอให้มองกลับไปมันสวยดี ไอ้ขึ้นนะง่ายหรอกลงมาดิ ขึ้นเหรอ แล้วแต่
อ่าโอเค
ใครใครพี่ แต่ทุกคนอ้าวเมื่อกี้ลื่นเหรอจ๊ะ มีย่อเข่ามีย่อเข่า ดีนะเขาทำ ย้อนแสง
ได้อยู่ เดี๋ยวเดี๋ยว
ใช่สามครั้งนี้แหละจะนาน ขั้นไหนสูงคะพี่ นี่เราจำที่นาก่อน
ไม่ต้องรีบเอามั่นใจก่อน ก้าวให้มั่นใจแล้วค่อย
เขาไฟไม่มีเลย